ข้อ 12 นะคะ นักสถิตินะคะคาดการณ์จำนวนประชากรของชุมชนแห่งหนึ่งนะคะว่าเมื่อถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2571 เนี่ยชุมชนแห่งนี้จะมีจำนวนประชากร 7,000 คน หลังจากนั้นจนไปถึงวันที่ 31 ธันวานะคะ 2583 จำนวนประชากรจะลดลงในอัตราร้อยละ 0.2 ต่อปีนะคะ ร้อยละนะคะ 0.2 ต่อปี ถ้าข้อคาดการณ์นี้เป็นจริงนะคะ แล้ววันที่ 31 ธันวา 2583 เนี่ย ชุมชนแห่งนี้จะมีประชากรอยู่กี่คน ตรงนี้เราจะใช้หลักการดอกเบี้ยทบต้นมาช่วยได้นะคะ เราแค่เปลี่ยนนิดหน่อย จากสูตรตัวเดิมนะคะ ถ้าเป็นของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยก็คือเงินทั้งหมดนะคะ มันจะเท่ากับเงินต้นใช่ไหมคะ แล้วก็คูณกับ 1 บวกกับ ดอกเบี้ยต่องวด ยกกำลังจำนวนงวดนะคะ ทีนี้เราก็เอาตัวนี้มาปรับใช้ เราอยากได้ประชากรที่เหลืออยู่นะคะ ในวันที่ 31 ธันวาคม 2583 เราก็เอาตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เราต้องการ ก็จะให้เป็น x ไปก่อน ทีนี้เงินต้นก็เปรียบเสมือนกับประชากรตั้งต้นก็คือ 7,000 คนนะคะ ดอกเบี้ยต่องวดของเราเราก็ไปดูว่าอัตราการลดลงนะคะ ร้อยละ 0.2 จากที่จะเป็นบวก ดอกเบี้ยมันเพิ่มใช่ไหมคะ แต่อันนี้คืออัตรามันลดลงอะค่ะ เราก็จะเปลี่ยนจากบวกตรงนี้เป็นลบ ซึ่งร้อยละ 0.2 ให้เราทำความเข้าใจว่าร้อยละ 0.2 หมายถึง 0.2% ซึ่ง 0.2% ตัวนี้เนี่ยก็คือ 0.2 ส่วนด้วย 100 นะคะ แล้วมันก็จะได้เท่ากับ 0.002 ตัวนี้นะคะ เขียนออกมาได้ตัวนี้ จำนวนงวดที่เราไปดูจำนวนงวด ในปี สุดท้ายคือ 2583 แต่ว่าปีแรกนะคะ ปีแรกก็คือ 2571 เนี่ย เราก็มาคิดว่าในปี 2571 เนี่ยมันลดหรือยังคะ ยังไม่ลดเพราะว่ามันเริ่มที่ 7,000 ใช่ไหมคะ ดังนั้น ประชากรจะเริ่มลดที่ปี 2572 ดังนั้นเวลาตั้งนะคะ หาจำนวนงวดก็คือเอา 2583 ลบกับ 2571 ได้เลย 3 ลบ 1 ก็จะเหลือ 2 8 ก็ลบ 7 ก็เหลือ 1 ก็จะเป็น 12 นะคะ ดังนั้นจำนวนงวดก็จะเป็น 12 เราก็ไปดูใน choice ค่ะทีนี้ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือ x ใช่ไหมคะ choice ที่ตรงกับที่เราทำมาก็จะเป็น choice ข้อ 3 นะคะ ก็จะตอบข้อ 3 ค่ะ